สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทค่ะ ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในเดือนมกราคม การงานการเงินความรักของแต่ละราศีจะเป็นเช่นไรค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพซุสนะคะซุสเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ สื่อพลังว่าต้นปีมานี้พลังแห่งการทำงาน เต็มไปด้วยความเข้มแข็งค่ะ มีความสำเร็จเกิดขึ้น ขอเพียงคุณเชื่อมั่นในตนเองนะคะ แล้วศรัทธาค่ะ ตัดสินใจให้แน่วแน่ เป้าหมายจะประสบผลด้วยอำนาจจิตและการมีวินัยในการทำงานของคุณนั่นเองนะคะ การแข่งขันกับใครเนี่ยก็จะได้รับชัยชนะค่ะ คุณจะได้รับชื่อเสียงและการยกย่องที่ดี แล้วก็ในเรื่องของงานที่เกี่ยวพันกับวิศวกรสถาปนิกหรืองานรับเหมาก่อสร้างนะคะ ดูจะโดดเด่นเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะสำหรับการเงินแล้วนะคะ มีโอกาสได้รับเงินโดยเสน่หาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เงินปันผลหรือเงินจากมรดกทรัพย์สินก็จะหลั่งไหลมานะคะ การลงทุนในหุ้นหรือตลาดหลักทรัพย์ ตราสารต่างๆ การเก็งกำไรในระยะยาวก็จะประสบผลสำเร็จด้วยดีค่ะ คนค้าขายการเงินก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้จับเงินก้อนค่ะ ความรักสำหรับคนโสดแล้วเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า ดูแล้วผิวจะสองสีค่อนไปทางขาวนิดๆนะคะ แล้วก็คนโสดเอ่อคนมีคู่นะคะ ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายกับเด็กๆในความดูแลนะคะ รวมไปถึงคนรักมักจะชอบเอาแต่ใจตนทำตัวเหมือนเด็กๆให้คุณต้องปวดหัวด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ต้องขอสวัสดีค่ะ